Top Up Gamer ร้านบริการเติมเกมออนไลน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม BleachEternalSoul อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire หรือ LOL Wild Rift ทางร้านก็รับเติมในราคาประหยัดถูกกว่าเติมเองแน่นอน ใช้เวลาไม่นานเพียง ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจสามารถทักไปได้ที่เพจ Top Up Gamer หรือ ไลน์ ไอ ดี at topupgamer อย่าลืมเติมแอดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคย แล้ววันนี้ก็นะเหมือนกับที่หลายๆ ช่องก็ทำกันก็คือเราจะมาทำการสุ่มปู่ยามาโมโตะเกนริวไซกันนี่ ซึ่งเพิ่งมาวันนี้เลยเซิร์ฟของผมอยู่ที่เซิร์ฟหกเออเพิ่งมาวันนี้วันแรก แล้วก็เซิร์ฟอื่นที่เปิดหลังจากวันแรกจากเซิร์ฟแรกๆเนี้ยก็อาจจะมาวันเอ่อพรุ่งนี้มะรืนนี้ถัดๆไปนะ ก็ต้องรอก่อน อันนี้เราก็มาชมการรีวิวไปก่อน ว่าจะเกลือขนาดไหนนะ ก็ตอนนี้เรามีของอยู่เอ่อมีหยกอยู่หมื่นสามมีเศษแดงอยู่ร้อยสิบสามว่าจะเอาสักสี่ดาวก่อนนะ อืม เอาสักสี่ดาวก่อน ปู่ยามาโมโตะเกนริวไซนี่จำกัดสองอ่าสามวันนะ รวมวันนี้ด้วยเป็นสามวัน แต่ว่าอันนี้ผมอัดตอนกลางคืนเนื่องจากไฟแม่งดับทั้งวันเลยตั้งแต่แปดโมงเอ้ยตั้งแต่เก้าโมงจนถึงเนี่ยสองทุ่มนะ เราก็เลยเพิ่งมาอัดนะ คลิปนี้เลยไม่รู้ว่าจะได้ลงกี่โมงเหมือนกัน ก็มา มาดูกันในรางวัลสะสม อันนี้ก็จะเหมือนกับของชุนซุย สิบ ครั้งได้สองเศษ ยี่สิบ ครั้งได้สองเศษ ห้าสิบ ครั้งได้อีกสองเศษเป็นหกเศษ แล้วก็สุ่มแต่ละรอบก็จะได้ทีละห้าเศษห้าเศษนะ สุ่มทุกสิบครั้งอาจจะได้ห้าเศษอยู่แล้ว มาเดี๋ยวมาดูอันแรก เอาขอเปิดฟรีก่อนแล้วกันนะ ตึ๊บตึ๊บ สีทองได้ละ โอริฮิเมะไม่เป็นไร มาต่อไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บได้สีแดงโอเค อันนี้ถือว่าดีอยู่ <laughs> มาต่อไปเป็นห้าสิบครั้งเนาะ เออ เราจะจัดไปเลย ห้าสิบ ยังไงก็ได้แดะ ยังไงก็ได้เศษบูกันอยู่แล้วนะ ห้าเศษนะ อืม อยากได้ตัว ยู อาร์ หน่อยอะ สิบครั้ง ไม่ใช่ ยู อาร์ สิ เอส เอส อาร์ เออ ยู อาร์ มีแค่ปู่อยู่แล้ว เอา เอส เอส อาร์ มาหน่อย ได้เลย โอ้โห ไอโชจิโร่นี่มาบ่อยๆเนาะ บ่อยเกิน อืม ตัวอื่นก็นะ เกลือเกลือ ได้นี้มาก็ยังพอดีอยู่ จัดไปอีก สิบครั้ง เอส เอส อาร์ หน่อยสักตัวเนี่ย ขอตัวที่ยังไม่เคยได้ หรือตัวที่สามดาวใน ไอ ดี เนี่ย อิคาคุ เกลือนะ เกลือ อืม สามสิบ มา ไม่รู้นะจะได้สักกี่ดาวนะ กะจะทำสักสี่ดาว หรือว่าเผลออาจจะถึงห้าดาวนะ ต้องรอดูก่อน มา ปั๊บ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  เอ้ย เทสไซโอเค ตัวนี้ยังไม่เคยได้นะ ปั๊บอืมตัวนี้ไม่เคยได้โอเคอยู่ได้เบียร์คุยะหนึ่งเศษได้เศษหนึ่ง ก็ นี่เลยเดี๋ยวขอรับของก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ สามเศษ ถึงร้อยครั้งเหรอ ร้อยครั้งได้เศษพวกตัวนี้โคมามุระ อุกิทาเกะอ่าอ่าอ่าเราจะเอา สักร้อยครั้งมาเลยไหม ร้อยครั้งแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บโทเค็นที่เหลือไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราสุ่มปู่ยามะร้อยครั้งแล้วชินจิเราก็ อาจจะต้องรอนานหน่อยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็มาอย่างน้อยมาแล้วก็เอาให้สุดไปเลย จัดไปอีก สี่ดาวห้าดาวต้องรอดูก่อนว่าจะได้กี่ดาว ปั๊บ เอามันครบ อ่านี่หกสิบแล้ว ต่อไปอีกเป็นเจ็ดสิบ ปั๊บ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  แชท ตัวอื่นก็เอาไปไว้อัพได้นะตอนนี้ทรัพยากรเงินขาดแคลนอย่างยิ่งเลย กี่ครั้งแล้วเนี่ย เจ็ดสิบอันนี้แปดสิบ ปั๊บปั๊บปั๊บ อิคาคุ จินตะ มาแปดสิบเรามีทั้งหมดเก้าสิบหกโทเค็นเนาะเออแล้วก็เดี๋ยวซื้อเพิ่มอีกสี่โทเค็น ก็ครบพอดีโอ้มันจะมาบ่อยไปแล้ว มาซื้ออีกสี่อัน จัดไปเป็นร้อยหนึ่งพอดี โทเซนคานาเมะอันนี้ก็มีแล้วนะ ไม่เป็นไรเอาไปอัพได้ ก็ครบเรียบร้อยสำหรับหนึ่งร้อย ปั๊บปั๊บปั๊บ ร้อยยี่สิบ อืมอันนี้ก็รางวัลเหมือนเดิมนะเหมือนกันเป๊ะเลย เดี๋ยวมาดูก่อนเรามา อันนี้มันจะมีอะไรให้ อ๋อได้เซตไซเพิ่มเดี๋ยวมารวมปู่กันนะ ว่า ได้หรือเปล่าได้ จะได้สักกี่ดาวนะ ได้มาทั้งหมดหกสิบเศษ มายาโมโตะเกนริวไซส่วนอันนี้ เอ่อ ผมเทสไซเรามีครบนั้นแล้วอันนี้ขาดอีก มันจะมีตัวที่นี่อุคิจาเกะเราน่าจะขาด เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่าอุคิจาเกะมันกี่ดาวนะ ถ้าจำไม่ผิดก็สามดาวเออ ไข่ยี่สิบเศษพอดีมั้งนี่เออยี่สิบเศษพอดีจะได้อุคิจาเกะก็ได้ จะได้ทำเป็นสี่ดาว อุคิจาเกะสี่ดาวจัดไป อันนี้นี่เดี๋ยวเรามาปั้นปู่ด้วยนะ เนื่องจากเราดองของไว้ทั้งวันน่ะ <laughs> ดองของทั้งวันมารอปู่มารอสุ่มปู่ตัวเดียวนะเนื่องจากไม่มีเวลาทำ มาอันนี้ก็จะได้เทสไซกับปู่เรียบร้อยเดี๋ยวไปอัพอุคิจาเกะก็จะได้ เศษเงินมาเพิ่มอีก มา อุคิจาเกะ ปั๊บ เดี๋ยวค่อยมาอัพทีหลัง ทรัพยากรเงินขาดแคลนสุดๆในช่วงนี้ อ่ะ อัพไปเลยก็ได้ อันนี้ไม่น่าใช้เยอะ โอเค สุดละ แล้วก็มีเทสไซ เทสไซ เทสไซ อันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะจัดไปที่ปู่อย่างเดียวก่อน ตัวอื่นเก็บไว้ก่อน อันนี้ขาด เอ่อ อุราฮาระ อุราฮาระยังไม่ได้สุ่มเลย โคมาอุระก็ได้แค่สามดาวอยู่ต้องรออีกนิดนึง อันนี้ก็ดองไว้ทั้งวันแล้วเนี่ย จัดป่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่รู้ได้อะไรบ้างนะ เออ เออ อันนี้มีของใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บอสกิวก็ยังไม่ได้ตีนะ เออ สรุปแล้ววันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งวันเลย อันนี้เก็บไว้ก่อน ของอื่นก็เก็บไว้ เก็บไว้ มา เดี๋ยวมาดูที่ อัพปู่ก่อนเลย จะมีอะไรดีขึ้นบ้าง เดี๋ยวเอาที่ความเร็วก่อนนะ เนื่องจากความเร็วนี้ก็ดองทั้งวันเหมือนกันนะ รอปู่ตัวเดียวเลย อันไหนที่ ปึ๊บปึ๊บ อันไหนได้ให้ เอาเลย เอาเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้สามสิบหกก้อนนะ เอาไปหมด น่าจะได้อยู่ ปึ๊บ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  ใครที่รอสุ่มชินจิก็สงสัยต้องรอนานกว่าเดิมหน่อยนะ เนื่องจากเรามาสุ่มปู่แล้ว ของทำชินจิเราก็จะไม่มี รอสักนิด ไม่นานหรอก ด้วยพลังแห่งเงินตาเรา ก็อาจจะไม่นานเท่าไหร่ เทสใส่ ปั๊บปั๊บ เอาวิญญาณ อันนี้ไม่ได้ใช้ เอาไว้ก่อน อันนี้ อันนี้ก็เอาไปหมดแล้ว มา ดูที่ อืม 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 เดี๋ยวก่อนไปสุ่ม ก่อนไปนั้นปู่ขอดูความสัมพันธ์ในพวกนี้ก่อนนะ จะได้ปลดไปทีละอย่าง ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวมาดูกันว่าปู่จะอยู่ที่พลังเท่าไหร่ เพราะของที่เราดองไว้มีค่อนข้างเยอะนะ ลูเคียห้าดาว อ่า จัดไป ห้าดาว เอาไปเลย ไม่น่าใช้เงินเยอะอยู่แล้วพวกนี้ ปั๊บ เอ้ย เอ้ย มันต้องอันนี้ดิ ช่วย อ๋อ นี่ นี่ ห้าดาว เปิดทั้งหมด แล้วก็ชุนซุย ปู่นี่สามารถใช้ได้ค่อนข้างยาวนะ ใคร แบบใครที่ไม่คิดว่าจะปั้นก็ลองคิดใหม่อีกทีนึง ปู่มัน damage ค่อนข้างแรงอะเนาะ แล้วก็เกรด ulti เขาเรียกว่าอะไรอะ ค่าโกรธอะ เออ เดี๋ยวพาไปดูนะว่ามันจะเป็นเหมือนของไอเซนนะ ถ้าอัพตันก็คือ หนึ่งพัน เลยนะ ค่าโกรธเริ่มต้นคือ หนึ่งพัน นะ ถ้าเราอัพถึง ห้า ดาวเต็ม ตึ๊ดตึ๊ด เออ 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 ทำไมมัน อ๋อ มันมีปลดของลูเคียด้วย มันเลยเยอะหน่อย อิคาคุ อ่ะ สี่ดาวได้แล้ว จัดไป เคลียร์ เคลียร์ไปเลย มันจะมีหลายอย่างมาก อัพพลังไปยาวๆ อันนี้ เทสไซด้วย โอ้ ต้องเสียเวลามาอัพอย่างอื่นอีกเยอะเลยเนี่ยหลายวันเลย ปึ๊บปึ๊บ มาเริ่มจากเอาเลเวลก่อนแล้วกัน ก็กดสุด ไม่รู้มันจะสุดที่เท่าไหร่นะ เนื่องจากของก็ดองไว้แค่วันเดียวนะ ปั๊บปั๊บ อืม ถึงสักเลเวลห้าสิบกว่าๆได้อยู่ แต่ไม่ได้ถึงหกสิบ แต่พรุ่งนี้น่าจะหกสิบได้นะ เดี๋ยวรอดูก่อน ปั๊บปั๊บ เฮ้ย ได้อยู่ในห้าสิบแปด ไม่แย่ ไม่แย่ เทสใส่ มา อัพไป อัพไป อันนี้พลังงานเราก็ยังไม่ได้กดนะ มีเท่าไหร่ก็กดไปหมด จัดไปเลย ดองมาทั้งวัน อยากกดสุดๆ ถ้าไม่ได้ทำคลิปก็คงจะ กดตั้งแต่เช้าไปแล้ว ตอนนี้จนแบบว่าพลังคนอื่นเขานำไปแล้วนะ คนที่แบบเขากดตั้งแต่เช้าเขาไม่ต้องมาดองทำคลิปแล้ว เขาก็พลังนำไปค่อนข้างเยอะแหละ ไปเก้าแสนแล้ว เราต้องมาดองรอก่อน คันไม้คันมืออยากกดสุดๆ แต่ไฟแม่งก็ดันดับทั้งวันนะ กดไป ปั๊บปั๊บ มา ได้ที่เท่าไหร่ ต้องการเวลหกสิบสอง อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ เอาพลังงานไปอัพอย่างอื่นก่อน อัพรวดเดียวได้ถึง เอ่อ เอ่อ ไหวไหมเนี่ย ไหวปะเนี่ย พลังงานพออยู่มั้ง น่าจะถึง อืม ต้องน่าจะต้องใช้เวลาสักสองวันนะ ถึงจะถึงปัจจุบัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ กดไป มันต้องใช้สิบหกเนาะนี่ ตึ๊ดตึ๊ด กวาดล้าง พอไหมเนี่ย ไม่พอ ไม่เป็นไร ก็แค่นี้เออ ไม่พอก็น่าจะได้แค่นี้แหละ อันนี้เอาไป มาเดี๋ยวมาปลุกตื่นบ้าง ครับ สาม สี่ โอ้ ใช้ของเยอะกว่าที่คิดไว้ฮะ เฮ้ย เงิน เฮ้ย เงินไม่เหลือเลย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ทำไมอันดับเมื่อกี้เราไม่ติดอะไรของเขาไม่รู้ อันนี้ใช้หยกไปแล้ว ชี้ทองวันนี้ก็ชี้ครบไปแล้วเนี่ย สิบหกครั้งเนี่ย อันนี้ใครยังไม่เห็นนะ มาชี้ทองได้ ถือว่าดีอยู่ ตึ๊ดๆ อันนี้กดรับไปหมดแล้วพลังขึ้นมา เก้าแสนแล้ว มีหลายอย่างมากก็ไม่ได้ทำเลย มีอยู่แสนหนึ่ง เอ้ย ดาวก็ยังไม่ได้อัพเลยนี่หว่า สามดาว skill ก็ยังไม่ได้อัพอีก เออ เงินหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย แลกเปลี่ยนเศษไปอีก แปดสิบ อ่ะ จัดไปที่สี่ดาวก่อนแล้วกัน โซต่อสู้ อ่ะ ปลด ปลดเราเอาอะไรใส่วะเนี่ย <laughs> ปลดแล้วเราจะเอาอะไรใส่วะ เราไม่มีอะไรใส่ให้ปู่เลยอะ อืม เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับโซของปู่ ยังไม่มีอะไรใส่ให้ ให้เลย skill ก็ยังไม่ได้อัพเลย เวลไม่พออีก ไม่ใช่เวลไม่พอจริงเงินไม่พอ เออ ใช้ของเยอะกว่าที่คิดนะ ปั๊บปั๊บ สงสัยต้องเป็นพรุ่งนี้ น่าจะได้เยอะกว่านี้อยู่ เดี๋ยวค่อยมาดูเป็นแบบรีวิวเป็น full พรุ่งนี้นะ เนื่องจากวันนี้มันไม่พอดูดิ ขาดเยอะมาก ขาดเยอะสุดๆเลย <laughs> ของมีนะแต่เงินไม่มีอย่างเดียวเลย อย่างอื่นมีอยู่ ก็เลยได้แค่สองหมื่น สองหมื่นสามนะ สำหรับปู่ยามะ วันแรกเป็นสี่ดาว ไม่สุดด้วย เออ เนื่องจากเงินไม่มี ไอ้นี่ไงได้จากนี้อยู่ สามแสน สี่แสน โอเค ได้ได้ต่อว่ะ พอได้ต่อนิดนึง มามามาต่อต่อ พอได้ต่อหน่อย อันนี้ต้องใช้ไม่ได้ เอามาปลุกตื่นดีกว่า ปลุกตื่นมา แอทแทกเพิ่ม สี่ดาว ปลุกตื่นชุด ไม่แน่ใจนะว่า อืมอืมอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อน ถ้าห้าดาวมันต้องใช้กี่เศษ เรามีพอปะเนี่ย โอ้มีแค่ยี่สิบแปดอัน ยี่สิบแปดอัน ถ้าจะเอาห้าดาวนี่ต้อง โอ้ ต้องเติมเพิ่มค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวนี้ขอไปคิดก่อนแล้วกันนะ หรืออาจจะเอาแค่นี้ ก็ต้องรอชมไปก่อน ของไม่มีจริงๆอ่ะ หมดแล้ว อันนี้ เฮ้ย อันนี้ได้เลเวลหกสิบ โอเคอยู่ มา อัพที่ skill เลเวล skill ได้ห้าสิบเอ็ด เงินหมด แล้วยังจะมีอัพอันนี้อีก อันนี้ โอ้โห ขนาดแค่อัพอันนี้ยังไม่มีเงินเลย ทำไมมันจนอย่างเงี้ย รู้สึกจนสุดๆ อัพตัวอื่นก่อน มา ดูเคลียร์ห้าดาว อิคาคุ แล้วก็ปู ครับ ความเร็วอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นี่คือยังไม่ฟูล เนื่องจากเงินไม่มี เงินหมดเกลี้ยงจริงอะ <laughs> แล้วทำไมเงินมันหายากจังเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เดี๋ยวต้องมาเติมเป็นแพ็คอันนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน อารีนา อ่า อันนี้เราก็สู้ไปแล้ว อืมอืม ก็ เนี่ย <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะ ได้แค่ สองหมื่นหกพัน กว่าๆ เกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ แล้วคือแบบ เออ เนี่ย เลเวลก็ยังไม่สุด ยังไปได้ต่ออีก กรอบก็ยังไปได้ต่ออีก ส่วนเลเวลนี้ก็ยังได้แค่เลเวลสี่สิบสี่นะ เนื่องจากเงินมันไม่พอกับ stamina ไม่พอ แล้วก็ดาวเราดันไปได้ที่สี่ดาว อืม ได้แค่สี่ดาวแหละ เออ สำหรับตอนนี้ แล้วก็เรามีหยกอยู่ประมาณหมื่นกว่าๆ อันนี้จะไว้ทำไว้ search นะ ก็เก็บไว้ก่อน ส่วนเลเวลนี้ก็ยังอัพไม่ตัน โซยังไม่ได้ใส่ โซบนยังไม่ได้อัพ ก็ขาดค่อนข้างเยอะนะ ส่วนอันเนี้ย ก็กะว่าจะใส่เป็นโซ damage แหละ แต่ว่า อืม อืม เราจะใส่เป็น <laughs> โซอะไรดี เราไม่มีของเลยอะ โซสีทองเรามีน้อยจัง นะ ส่วนหน้านี้ก็ ช่างมันก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวต้องขอเวลาไปทำเพิ่มก่อนนะ เนื่องจากวันนี้มันไม่มีเงินแล้ว ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับคลิปสุ่มปู่ยามะบวกปั้นมา ตอนนี้ก็พลังประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าๆนะ สองหมื่นหกพัน เกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน ละ ก็ใครดูถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ถ้าใครว่างก็สามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวา ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ